ตอนนี้ก็มาถึง
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
วัด ผาซ่อนแก้วที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้คือเป็นด้านหลังของพระประธาน
องค์ ใช่ที่ <laughs> ท่านนั่งหันหลังให้เรานอกจากหันหน้าให้เรา
เราก็มา
มากินคาเฟ่ร้านนี้ก่อน
เครื่องดื่มสั่งข้างล่างลงไปข้างล่างก็ได้
ไป
เปิดถึง2 ทุ่มเลยนะคะมื้อเย็นมีบริการ
อ๋อครับ
ครับผม
มีอะไรกินบ้าง
เอาไอดี
บรรยากาศเป็นไง
เงียบสงบ เรามาพักเกสต์เฮาส์นี้กัน เป็นกระต๊อบดูน่ารักน่ารักดี
ก็ตอบเลยเหรอ กินน่ะคืออะไร
มันคือช็อกโกแลตเย็นช็อคโกชิโน่มีความคาราเมลนิดนึงแล้วก็จะออก dark choc นิดเดียว เสียดายอะมาช่วงไม่มีฝน
ก็ต้องมาช่วงไหนอ่ะ
เป็นช่วงเช้า ช่วงเช้าจะเห็นวิวหมอกอีกแบบหนึ่งอันจะเป็นวิวอีกแบบหนึ่ง
ก็คือว่าตรงหุบเขาเนี่ยจะมีหมอกใช่ไหม
ใช่ที่เห็นในรูปมันจะเป็นวิวหมอกสวยมาก
อันนี้นี่คือภูทับเบิก องค์พระธาตุผาซ่อนแก้ว
และไกลๆนู้นนะครับคือจุดที่เราจะต้องไปต่อ นู่น ทำไมก็ไม่โฟกัส นี่
เป็นไงอุณหภูมิข้างบน
ไม่เย็นไม่ร้อน แดดร้อนแต่ลมเย็น งงไหม
อุณหภูมิประมาณ
27 องศา 27 องศา
อ่าฮะ
มีลมอ่อนๆนิด
ไม่อ่อนนะบางทีก็แรงดีอะ
ๆ มันแล้วแต่อารมณ์อ่ะ
ถ้าลมมันลมเย็นนะ
แดดร้อนแต่
แดดร้อนแต่ลมเย็น
แดดร้อนแต่มันมีลมช่วย
เออมันดีตรงเนี้ยนะ
ใช่
อืม
คดเคี้ยวเลี้ยวลดขึ้นลงบนทิวเขาชวนวิงเวียนแต่โชคดีที่อากาศเย็นสบายกังหันยักษ์เรียงรายแข่งกันหมุนซ่อนแก้วแต่ไม่อาจซ่อนพระที่งดงามและน้ำตกเย็นฉ่ำไหลลงลดหลั่งเป็นชั้นๆสมชื่อแล้วสวิตเซอร์แลนด์แห่งเมืองไทย